ใช่ไหม จริงๆจะมาตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าติดภารกิจเยอะแยะเลย ตอนนี้ต้องชี้แจงนะครับไปทั่วเลยนะครับเมื่อกี้พูดแล้ว นะฮะพูดถึงสมศักดิ์เทพสุทินน่ะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นสมศักดิ์มารพิทักษ์ทักษิณเรียบร้อยแล้วใช่หรือเปล่า แต่จะเรียกว่าพิทักษ์ก็ไม่ได้นะครับพี่น้องได้ดูข่าวที่ปปส.ไหม ปราบปรามยาเสพติดอะนะครับ แม้มันสั่งให้ ทีวีเนี่ย ตั้งกล้องนิ่งอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้เห็นรัฐมนตรีหลายคน นะครับมาต้องมาพี่นอกพี่เทามาคอยฟังมันเหมือนกับมาเป็นนายกซะเอง ตำแหน่งต่อไปนะครับของทักษิณ สงสัยจะต้อง ไปจัดประชุมในคุกเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้อง คดีที่ทักษิณเนี่ยนะครับโดนติดคุก8 ปีเนี่ยปกติเขาก็ใช้ Exim Bank บ้างใช้หน่วยงานของกระทรวงการคลังบ้างเพื่อที่จะให้ ทุจริตให้กับเขาใช่ไหม แต่พอวันนี้โดนคำพิพากษาติดคุก มันก็ดันเห็นบอกว่าช่องทางที่จะหนีคุกเนี่ย ต้องใช้หมอ นะครับ ก็เลยเกิดปรากฏการณ์บอกว่า หมอทั้งประเทศไม่ยอมทักษิณครับพ่อแม่พี่น้อง ขอพูดถึงขี้ข้าตรรกะวิบัติหน่อยครับไอคนที่วีโต้แพทยสภาเนี่ยมันบอกว่า แพทย์ที่ตั้งใจดูแลผู้ป่วยจะมีความผิดด้วยหรือ ถ้าหมอตั้งใจดูแลผู้ป่วยไม่มีความผิดหรอกใช่ไหม แต่ถ้าหมอที่ใช้วิชาชีพแพทย์ ไปช่วยนักโทษเด็ดขาดที่มีหมายขังให้หนีออกจากคุก อย่างนี้ถือว่าใช้วิชาชีพอย่างผิดๆใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วโทษของการใช้วิชาชีพแทนที่จะไปรักษาผู้ป่วยนะครับสมมุติว่าทักษิณป่วยวิกฤตหนักจริงๆแล้วคุณใช้ความรู้ความสามารถรักษาทักษิณอันนี้แม้แต่หมอตูนถ้าเกิดนะครับมันป่วยเป็นหนองในหรืออะไรจะรักษาให้ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่วะ อย่างนี้ถ้าเกิดรักษาคนไข้ต่อให้เป็นคนที่เราไม่ชอบนะครับเราก็ต้องรักษาให้ใช่ไหมนี่คือจริยธรรมของแพทย์ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ อันนี้เนี่ยนะครับ ทักษิณ ได้ยื่นอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ทำให้หมอทั้งที่ราชทัณฑ์และก็หมอที่โรงพยาบาลตำรวจร่วมมือกันเพื่อเอาทักษิณออกไปนอกคุกใช่หรือเปล่าครับ ทักษิณไม่ได้อยู่คุกแม้แต่วันเดียวใช่ไหม แล้วขออนุญาตศาลหรือเปล่า ตามปวิอาญามาตรา246ไม่ได้ขออนุญาตใช่ไหม เหตุการณ์วันที่13มิถุนาที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราเชื่อว่าศาลจะต้องเรียกผบ.นะครับไม่ใช่อธิบดีกรมราชทัณฑ์ผบ.เรือนจำแล้วก็ผอ.โรงพยาบาล ราชทัณฑ์มาให้การอย่างแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง ศาลจะถามว่า ส่งตัวไปทักษิณไปโรงพยาบาล ตำรวจทำไม นะครับ ทั้งสามคนก็จะตอบว่า ทักษิณป่วยหนักใช่ไหมครับ แต่พอว่า ไหน เอาหลักฐานมาสิ ว่าทักษิณป่วยหนักตรงไหน ผมเชื่อว่าไอ้สามตัวนั้น มันจะกลายเป็นแพะแล้วก็ร้องว่าแบะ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 ครับพ่อแม่พี่น้อง ทำไมหมอตุลมั่นใจอย่างนั้นล่ะครับ ก็เพราะว่าเมื่อวันที่8พฤษภาคม68นะ แพทยสภาได้บอกแล้วว่าไม่มีหลักฐานว่าทักษิณป่วยวิกฤตจริงใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินกันทั้งประเทศเลยใช่ไหม อ้าว ทีนี้ก็ชิบหายสิ แล้วถามต่อบอกว่าการย้าย ทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมันออกไปนอก ที่คุมขังใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเกิดยังอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์นับนะครับเพราะว่ามันเป็นตามมาตรา54โรงพยาบาลราชทัณฑ์ถือว่าอยู่ในที่คุมขังนะครับ แต่ถ้าขออนุญาต ตามปวิอาญามาตรา246ถ้าเช่นนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้ขออนุญาต แค่ศาลถาม3คนนี้ว่าได้ขออนุญาตหรือยังทุกคนก็ตอบว่าไม่ใช่ไหม ได้ยินดังนั้นทักษิณก็บอกว่าคำเดียวว่าอิบอายแล้วกู แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าไม่มีการบังคับคดีแม้แต่วันเดียวใช่ไหม ถ้าเช่นนั้นทักษิณจะต้องเข้าคุก180 วันอย่างแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องขอโทษท่านผู้พิพากษาล่วงหน้านะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ของหมอตุลนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ขอโทษ หมอตุลนี่คาดการณ์อะไรไม่เคยพลาดเลยใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่น บอกว่าเดี๋ยวฝนคงจะตกแน่ๆเลย <laughs> แม่นไหมครับ ยิ่งกว่าหมอดูอีกใช่ไหม จำได้ไหมครับ ตอนที่เราอยู่ที่เวทีนี้เมื่อตอนต้นปีนะครับแล้วผมบอกว่าอีกไม่นานฟ้าจะผ่าที่พรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลก็หายไปแล้วใช่หรือเปล่า อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา บอกว่าฟ้าจะผ่าที่ทำเนียบนายกเศรษฐาก็ปิ๋วแน่นอนไปแล้วใช่ไหม ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วว่ะ เพราะฉะนั้น ขอ พูด กันไว้เลยนะครับ ทักษิณเอ๋ย แกได้ติดคุกอย่างแน่นอน และขอโทษ ไม่น่าจะใช่180 วันว่ะ เพราะว่าอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเองชื่อสทลใช่ไหม หมอตุลก็สทลเหมือนกัน คืออะไรหรือเปล่าครับ เสือกเรื่องทักษิณทุกเรื่องมึงทำผิดอะไรกูจะไปตามเช็ดมึงไอ้ทักษิณ ทักษิณมันเรียกผมไอ้แสบ ไอ้แสบตุล กูมาเกิดทำไมมึงต้องตามมาเกิดด้วยวะ ทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจวันที่18กุมภาพันธ์ แหมเขียนหนังสือแทบไม่ทันเลย หมอตุลได้ไปฟ้องปปช.วันที่21กุมภาพันธ์2567เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องปปช.ก็ช้าเหลือเกินสงสัยจะหาที่แกะซองจดหมายหมอตุลกว่าจะได้ เรียกให้การวันที่8เมษายนไม่ใช่2567นะครับ2568นะครับ แต่ว่าหมอตุลก็ไปให้การกับปปช.เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ให้การว่าอะไร ให้การว่าการที่รัฐมนตรียุติธรรมชื่อทวีสอดส่อง พักโทษทักษิณเป็นกรณีพิเศษ นะครับ ผิดกฎหมายครับพ่อแม่พี่น้อง ผิดกฎหมายอย่างไรพี่น้องครับ ทักษิณหรือนักโทษทั่วๆไปเวลา ถูกหมายขังให้ขังในเรือนจำเขาเรียกว่านักโทษชั้นกลางครับพ่อแม่พี่น้องจำไว้นะนักโทษชั้นกลาง การที่จะเป็นนักโทษชั้นดีได้จะต้องมีความประพฤติดีมีความอุตสาหะในการหมั่นเรียนทั้งมีการ เรียนหนังสือหรือได้ช่วยประโยชน์ทางราชการเช่นไปลอกท่อไปอะไรไปทำสาธารณประโยชน์อย่างนี้เขาเรียกว่าทำประโยชน์ให้ทางราชการหรือว่าช่วย เจ้าหน้าที่เรือนจำทำโน่นทำนี่ให้อันนี้เรียกว่าทำประโยชน์ให้ทางราชการ นะครับ เป็นนักโทษชั้นดี เวลาที่ทวีสอดส่อง อ้างนะครับ อ้างกฎหมาย ที่จะพักโทษทักษิณเขาอ้าง มาตรา 52 ว่าด้วยสิทธิประโยชน์ของผู้ต้องขัง สิทธิประโยชน์ของผู้ต้องขัง 52 วงเล็บ 7 ว่าด้วยการพักโทษอ่ะทักษิณได้ แล้วรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรี ยุติธรรมชื่อสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีในขณะนั้นเอ้าโหไอ้สมศักดิ์ขี้ข้าทักษิณหน่อย เห็นไหมว่าหมอตุลเป็นแฟนคลับทักษิณขนาดไหนนะครับนะขอเป็นแมงวันตามไปจนกว่ามึงจะเข้าคุกแล้วมึงจะตายไปให้พ้นจากแผ่นดินไทยดีไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่อยากเป็นว่าเหม็นชิบหาย ปรากฏว่าไอ้ประกาศนั้นน่ะมันเขียนบอกว่า อายุ70 ปีแล้วก็เป็นนักโทษชั้นกลางไอ้นี่มันเขียนเข้ากับทักษิณหมดเลยนี่ว่า แต่พอไปดูแล้วหมอตุลไปเช็คแล้วปรากฏว่ามาตรา 52 วรรคแรกซึ่งถือว่าเป็นประโยคหลักนะครับเป็นกฎหมายหลักของมาตรา 52 เขาเขียนว่า ต้องเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดี มีความอุตสาหะช่วยเหลือทางราชการเพราะฉะนั้นต้องเป็นนักโทษชั้นดีเท่านั้นถึงจะได้รับการพักโทษดังนั้นทักษิณไม่มีสิทธิ์ได้รับการพักโทษครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้ผมบอกว่า ถ้าศาลพิพากษาว่าทักษิณยังไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวต้องไปรับโทษ180 วันแรกใช่ไหมครับ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับหมอตุลได้ร่วมกับคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ คุณสมชายแสวงการอดีตสวอดีตประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน นะครับแล้วก็ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประจักษ์พยานว่าทักษิณไม่ป่วยจริงและหมอตุลได้ไปยื่น เอกสารหลักฐานให้กับองค์คณะศาลฎีกาที่ตัดสินทักษิณเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของหมอตุลถ้าเกิดศาลเปิดอ่านก็จะรู้ว่าทักษิณไม่มีสิทธิ์ได้รับ สิทธิผู้ต้องขังพักการอภัยโทษ พักโทษเป็นกรณีพิเศษครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่เพียงเท่านั้น การประเมินนะครับถ้าทักษิณจะได้รับการพักโทษ ทักษิณ จะต้องมีคะแนนประเมินผู้สูงอายุนะครับจะต้องต่ำมากๆนะครับต่ำเท่าไหร่คะแนนเต็ม20นะครับ อ่านคีอ่านเยียวไม่ได้ ป้อนข้าวป้อนน้ำไม่ได้ ใส่เสื้อเองไม่ได้เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ ถ้าคะแนนต่ำกว่า11คะแนน ทักษิณจะได้รับการพักโทษ นะครับ มันให้คนสองคนไปประเมินทวีให้คนสองคนไปประเมิน บอกว่าได้9คะแนน9คะแนนนี่หมอที่เขาทำเรื่องนี้นะครับนี่หมออีกแล้วอันนี้หมอฝ่ายดีนะครับหมอที่เขาทำเรื่องนี้เขารู้กันเลยว่า9คะแนนเนี่ย ถ้าทักษิณได้9คะแนนทักษิณต้องนอนอยู่ในบ้านจันทร์ส่องหล้าออกไปไหนไม่ได้นี่คือความจริงครับพ่อแม่พี่น้อง ความจริงทางวิชาการ แต่ว่า ทุกท่านครับ และคนไทยทั้งชาติตั้งแต่ทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจแม่งเดินปลอทั่วประเทศเลยใช่หรือเปล่า แล้วก็มีปลอกคอหมา มีที่ห้อยแขน ออกมาเพื่อเอาไว้หลอกเสื้อแดงโง่โง่ที่เชื่อมันใช่ไหม แต่พวกเราไม่เคยเชื่อเลยนะครับเพราะว่าอะไรไม่กี่วันมันก็รับแขกทักษิณแล้วใช่ไหม ไอ้คนที่เป็นศัตรูของชาติไทยใช่ไหม แต่มันรับแขกเหมือนญาติมันเลยว่ะเหมือนพ่อมันเลยใช่หรือเปล่า เอาโหทักษิณหน่อยครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องโหพี่น้องครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไปเชงเล้งเชงเม้งญาติมันที่เชียงใหม่ปลอเลยใช่ไหม แล้วมันก็ไปหาเสียงช่วยลูกพรรคของมันน่ะ มีแววไม่แข็งแรงบ้างหรือเปล่า ไหนว่ามึงได้9คะแนนไงมึงสู้แม่หมอตุลได้หรือเปล่าผมประเมินแม่ผมคร่าวๆแม่ผมได้18คะแนนเว้ย อายุ89แล้ว เพราะฉะนั้น คนที่จะต้องเข้าคุกทักษิณพร้อมทักษิณก็คือทวีสอดส่องและผู้ประเมินทั้งหมดอีก14คนรวม15คนเข้าคุกไปก่อนทักษิณเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นย่อมถือว่าการพักโทษก็เป็นเท็จใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นการที่ทักษิณได้รับ พระราชทานอภัยโทษลดโทษเหลือคุก1 ปี ในเมื่อแกได้ฝ่าฝืนพระบรมราชโองการไม่ยอมเข้าคุกแม้แต่วันเดียว เมื่อศาลเขาไต่สวนเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นวันที่13 มิถุนาหรือในภายหลังทักษิณต้องเข้าคุกอย่างแน่นอนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือข้อเท็จจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แน่จริงทักษิณมาฟ้องกูเลย ทักษิณ เข้าคุกไปเถอะเพราะว่าแก กับลูกสาวทำร้ายประเทศไทยมามากเกินไปแล้ว แล้วบอกก่อนนะ ที่จะจัดการกับทักษิณแล้วก็รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ไม่ได้ทำเพื่อที่จะให้พรรคอื่นที่รอเข้ามาโกง มาเป็นรัฐบาลต่อไปไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเด็ดขาดครับพ่อแม่พี่น้อง คิวต่อไปใครวะ ไอ้หนูอะเหรอ ผมว่ามันจะต้องโดนยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิทางการเมือง10 ปี อนุทินไม่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเด็ดขาด หรืออาจจะบอกได้ว่าลองไปดูรายชื่อแคนดิเดตที่เหลือนะครับ แทบไม่มีใครเลยใช่ไหมที่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหม นี่แหละครับ คือรากเหง้าของความชิบหายของประเทศ ที่กำลังจะ ล่มสลายเหมือนตึกสตงเมื่อ2 เดือนก่อนแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมนะ รัฐบาล ตอนนี้ก็คิดอย่างเดียว แต่ว่าจะตั้งคาสิโนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ยังดีนะ เลิกแจกเงินหมื่น นะครับเพราะว่ามันกลัวเข้าคุก ในสภาก็รอจะรับร่าง คาสิโนนะครับ จากรัฐบาลลูกทักษิณเหมือนกันใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วใน สภาเดียวกันสวสีน้ำเงินหรือที่เรียกว่าสวหัว ก็กำลังจะตั้งปปช.ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระเป็นของตัวเองให้อยู่ภายใต้เนวินและอนุทินเราไม่ยอมใช่ไหม ถ้าเช่นนั้น ที่เราประกาศแล้วว่าเราต้องการประเทศไทยสีขาวใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราต้องทำยังไงครับ เราจะต้องเอาพวกทุจริตหรืออยากจะเข้ามาทุจริตให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทยใช่หรือเปล่า พี่น้องครับ นอกจากพระบรมราโชวาทพระดำรัสเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว อีกหนึ่งพระราชดำรัสอีกหนึ่งพระบรมราโชวาทที่คนไทยพึงนำ มาไว้เป็นที่ประดับหัวของท่านเพื่อที่จะนำไทยสู่ความเจริญคือพระบรมราโชวาท 2512 ที่ค่ายวชิราวุธครับพ่อแม่พี่น้อง ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระราชดำรัสโดยสรุปว่า ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ แต่ต้องให้คนดีได้บริหารบ้านเมืองใช่ไหมครับ ไม่เพียงเท่านั้น ท่านได้บอกว่าจะต้อง ทำทุกวิถีทางไม่ให้คนไม่ดีได้มีอำนาจเพื่อไม่ให้บ้านเมืองชิบหายชิบหายใช่หรือเปล่า ขอโทษครับที่แปลงเป็นคำพูด ไปแปลงคำพูดของพระบรมราโชวาทพระองค์ท่านแต่มันเป็นเช่นนั้นจริงใช่ไหม เพราะว่าทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนเสียหายได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า พี่น้องครับ ทั้งที่อยู่ที่นี่ ทั้งที่อยู่ทั่วประเทศ ถ้าท่านมีความรักชาติ ท่านจะต้องคอย สกัดกั้นและทำลายคนชั่วเหล่านี้ไม่ให้มีอำนาจได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้ที่เห็นนะครับที่เห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าทักษิณกับริ้วล้อของมันแล้วก็ บริวารของมันที่มาทำร้ายประเทศไทยไม่ใช่เหรอ แล้วก็องค์กรอิสระเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็เละเทะหมดแล้วใช่ไหม ถ้ากกต.ทำงานจริงอะสวก็หัวไม่ได้หรอกใช่หรือเปล่า แล้วปปช.ทำไมทำงานช้าเหลือเกินถ้าปปช.ทำงานเสร็จเร็วเนี่ยป่านนี้คนชั่วเข้าคุกไปหมดแล้วใช่หรือไม่ หมอตุลเอ่ยพี่ชาญชัยสวสมชายไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้พี่น้องไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ เพราะฉะนั้น เรารับรู้ว่า มีคนจำนวนมากนะครับที่มีอิทธิพลทางการเมืองมันจ้องจะทำลายประเทศไทยแต่คนที่เห็นชัดที่สุดตอนนี้ชื่อทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น นี่คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเราใช่หรือไม่ ทักษิณ หมอตุลไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวแก แต่แกคือศัตรูหนึ่งอันดับหนึ่งของคนไทยเว้ย น้อยแน่ โกงเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านยังไม่พอ ยังมาโกงการหนีคุกอีกแล้ว เท่านั้นยังไม่พอนะครับการโกงชั้นนี้ครั้งนี้ ยังมีหน้าบังอาจมาชักชวนเพื่อนแพทย์ของผมไปร่วมขบวนการโกงได้หมอตุลรับไม่ได้เว้ย และที่สำคัญแพทย์ทั่วประเทศแล้วก็คนไทยทั้งชาติ ก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นแม้ขี้ข้าทักษิณจะวีโต้มติของแพทยสภา ก็จะไม่มีผลอย่างเด็ดขาดครับพ่อพี่น้องผมยืนยัน วันที่ 12 มิถุนายน ที่จะถึงนี้ กรรมการแพทยสภาซึ่งเป็นตัวแทนของผมและแพทย์ทั่วประเทศ จำนวน 70,000 คนตัวแทน 70 คน เป็นคณบดีและในตำแหน่ง 35 ท่าน เป็นคนที่อาสาจากแพทย์ทั่วประเทศอีก 35 ท่านรวมเป็น 70 ท่าน หัก1ท่าน หัก1คน1ตำแหน่งที่ ถูกลงโทษไปแล้วคือแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเหลือ 69 เราต้องการเสียง 47 เสียงเป็นอย่างน้อย ขอประกาศว่าอย่างน้อย 60 เสียง จะ ยืนยันมติแพทยสภา ว่าจะต้องลงโทษแพทย์ที่ช่วยทักษิณอย่างแน่นอนครับ ทักษิณ มาทำเป็นสงสัยจริยธรรมของหมอของแพทยสภา ขอท้าเลย คนอย่างแกไม่รู้จักคำว่าจริยธรรมหรอก เอาเบาๆนะ แค่แกเรียกคนเสื้อแดงหลอกคนเสื้อแดงมาชุมนุม ให้เขาเผาบ้านเผาเมืองจนติดคุกติดตารางตายคาคุกไปหลายคนแล้วแล้วหลอกเขาว่าจะมานำหน้าเนี่ยแกก็ยังหลอกคนเสื้อแดงได้ลงคอเลยใช่หรือเปล่า แล้วพอแก มีอำนาจแกก็จะออกพรบนิรโทษกรรมสุดซอยเพื่อตัวแกจะได้รอดใช่ไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าอักตัญญูเนรคุณคนเสื้อแดงใช่หรือเปล่า นี่คือเหตุผลที่คนเสื้อแดงส่วนใหญ่ไม่เอาทักษิณแล้ว นี่บอกนะครับ ยังไม่นับนะครับล่าสุดก็ถึงกับโกหกในหลวงว่ามันสำนึก ในโทษที่ทำไปแล้วเรารู้เลยว่าไม่เห็นจะสำนึกเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง โกหกในหลวงอีก มาตราอะไรครับ112ใช่ไหมครับ แล้วหมิ่นในหลวงไว้ที่เกาหลีอ่ะ1 กรกฎาคมก็โดน112ใช่ไหม อย่างนี้ต้องคุกคุกคุกเท่านั้นทักษิณเอ้ย ถ้าเกิดทักษิณถูกตัดสินเข้าคุกหรือทักษิณหนีจากประเทศไทยไป นี่จะเป็นวันที่ท้องฟ้าประเทศไทยสดใสแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วคิดเหรอว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะเหลือ ไม่เหลือซากอย่างแน่นอนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คืออันดับถัดไปใช่ไหม แล้วต้องไม่ลืมนะครับ การทำผิดรัฐธรรมนูญเรื่องงบประมาณนะครับโยกงบประมาณ จะต้องผิดทั้งรัฐบาลสสสวที่สนับสนุน ไปหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับอดทนเข้าไว้ นะครับ ท่านยืนหยัดเพื่อประเทศชาติ ผมสัญญาว่า ประเทศชาติจะดีขึ้นอย่างที่ท่านหวังอย่างแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง เดือนมิถุนายนนี้ จะเป็นเดือนวิบัติของคนชั่ว ที่โกงกินประเทศไทยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเคยบอกแล้วนะครับ แม้ว่า กรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนเกิดของทักษิณช่างหัวมัน แต่ว่ากรกฎาคม คือเดือนมหามงคลของประเทศไทยเพราะว่าเป็นวันที่เฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่10ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมหวังว่าคนชั่วเหล่านี้จะถูกกวาดล้างจากการเมืองไทยก่อนวันเฉลิมพระชนมพรรษาอย่างแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง นั่นก็คือ หลังวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่10ประเทศไทยสดใสแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องฟ้าหลังฝนสดใสแน่นอนครับ ดังนั้นจะต้องมีพายุใหญ่หลายลูกกวาดล้างคนชั่วให้หมดสิ้นแผ่นดินไทยครับพ่อแม่พี่น้อง แต่กันนั้นเลยประเทศชาติยังต้องการคนไทยรักชาติอย่างพวกท่านนะครับ ผมขอยืนยันว่าผมพร้อมที่จะต่อสู้ไปกับพวกท่านอย่างถึงที่สุดจนกว่าจะถึงวันนั้นที่ประเทศไทยสีขาวอย่างที่เราใฝ่ฝันไว้ใช่ไหมครับ พี่น้องครับ ผมรู้ว่าทุกท่านเหนื่อยผมก็เหนื่อยนะครับแต่เรายืนยันว่า เราจะสู้ต่อไปใช่ไหมครับ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้